โอเคครับ สวัสดีครับก็มีเกม Battle Cat วันนี้อยู่กับด่านที่มีชื่อว่าคาร์นิวัลชะตาขาดรอบสุดท้ายกันนะครับ รอบที่3ครับผมไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะไป อ่ะมันจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ยังไม่ได้ดูนะครับ มีศัตรูทั้งหมด4ตัวครับผม โอเค จริงๆก็แอบเข้าไปส่องมาแป๊บหนึ่งแล้วแหละไม่เห็นว่าเป็นเอเลี่ยนเนาะก็เลยเปลี่ยนเป็นเซตเอเลี่ยนครับ อ่ะไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะไป รอบ3มันก็ต้องยากกว่ารอบ2ป่ะ โดยปกติแล้วนะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยากแค่ไหนครับผม โอเคครับมาเดี๋ยวจะปล่อยน้องน้ำแข็งไปก่อนเนาะ น่าจะไหวอยู่ครับ เป่าตังก่อนครับผม โอเค จริงๆแขนๆก็ได้หรือเปล่านะ อ่ะ เจ้าแขนๆไหมครับ โอเค มีศัตรู4ตัวครับ ไอ้นี่ไปละ1ตัว เหลืออีก3ตัวเนาะ ยังไม่รู้เป็นตัวอะไร จัดการมันแขนๆ ทุบดีมากครับผม เอาไงดีอะโคนอสไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เอเลี่ยนติดดาวมาแฮะ <laughs> ไม่น่าปล่อยโคนอสไปก่อนเลยครับ แย่ละ แย่ละ เอ้ยแต่มันตีไม่ค่อยแรง โอ้โห อุ้ยนี่เข้าทางน้องมาแข่งผมนะ น่าจะเป็นซอมบี้ปะ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้เล่น ได้เล่นครับ ได้เล่น โอเค โอเค ถือว่าได้อยู่ เฮ้ย แต่มันตีสลามผมไม่ตาย แปลว่ามันไม่ค่อยแรงอะเนี่ย เออ นั่นแหละ โดนไป อย่าบอกนะไม่โดนอยู่เวลา <laughs> จริงจังไปเลยเฮ้ย โอเค ซอมบี้จริงด้วยแฮะ เจ้า ชื่ออะไรไปนะ ฮิบิสึครับผม ไปน้องสลามไปต่อครับ กระเด็นแล้ว1รอบ ไม่น่ายากแฮะ โอเค ไอ้ด่านที่มันเป็นตัวเหล็กน่าจะยากกว่าเยอะเลยครับ โดนไปเรียบร้อยครับ นะ เมกิไปเข้าผม ไปเร็ว ไปช่วยหน่อยเร็ว ประมาณนี้ครับ น่าจะชิวๆครับ ด่านนี้น่าจะเคลียร์ชิวๆครับ ถ้ามันไม่ออกมาเยอะนะ โอเค เรียบร้อยละ แคลเล่ไปครับผม รอไปจบบ้านอย่างเดียวละตานี้ อ่ะ ไปครับ ไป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  โอเค ใกล้ถึงบ้านมันละ ใกล้ถึงบ้านมันละ เหยียบมัน ขอแค่น้องน้ำแข็งเหยียบมันตายครับ แค่นั้นแหละครับ ไม่น่าจะมีอะไรยากละ เหยียบไปน้องแข็ง เอาให้ตายนะ โอเค ไม่ตาย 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 ไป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  แคลรี่เผาบ้านไป โอ้โห แล้วถ้าไม่ตายแล้วมันเกิดมาตรงหน้านี่ยังสวยเลยครับ กัดไป เรียบร้อย กลายเป็นฝุ่น แล้วมันก็จะรอเกิดครับ นี่แหละ ตรงนี้แหละที่ เรียบร้อย แคลรี่ผม ตี damage หมูแน่เลย เอ้ย ทำไมเมกิมันอยู่ตรงนั้นนะ bug เลย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> อย่าบอกนะ อย่าบอกว่าอยู่ข้างหลังตัวมันอะโอเค เอ้ย เอางั้นเลยเหรอเพื่อนเอางั้นเลยเหรอ <laughs> ได้อยู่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 แปลกๆแฮะ อ่ะไม่เป็นไรครับ มีช็อตฮาด้วยแฮะ น้องเข้าไปในตัวมันอะ <laughs> โอเคน้องน้ำแข็ง2ตัวเนาะน่าจะชิวๆครับรอฐานแตกอย่างเดียว เรียบร้อยเมื่อกี้ก็เดินออกมาแล้วเรียบร้อยตาย <laughs> เข้าไปได้ไงก่อนนะ โอเค อยู่กลางตัวมันด้วยนะ เผาไว้เผาไว้เผาไว้ รอจบบ้านอย่างเดียวครับ น้องน้ำแข็งเหยียบไม่ตายอีกแล้วว่า แย่ละ เกิดมาอีกละปืนใหญ่ไปก่อนครับ เรียบร้อยน้องแข็งผมไปแล้ว1ตัว แย่มากแย่มากมันไม่ตายอ่ะ สวยละโคนอสโคนอสโคนอส ทีเดียวโคนอสผมไปเลยเหรอโอ้โหแรงกันด้วยเนี่ย ส่งไม่ดีละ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  บ้ามันไม่ตายอ่ะโอ้ยเหยียบไปน้องแข็ง มีตัวชำระซอมบี้แค่ตัวเดียวเองโอ้อย่าบอกนะจะแพ้อ่ะบ้าเอ้ย โอ้โหน้องแข็งผมไปละ น่าจะชนะอยู่ได้อยู่ถ้าฆ่ามันได้อ่ะ <laughs> ไปครับน้องน้ำแข็งอีกรอบหนึ่งน้องรอบนี้เอาให้ตาย เหยียบ อ๋อไม่ตาย โอ้ยมันจะกระเด็นต่ออีกไอ้บ้านี่เอาไปเคลียร์ทำให้เลือดมันลดน้อยลงแล้วกัดไปสลามดีมากน้องเหยียบน้องแข็งนั่นแหละเอาไปเอามันไปเอามัน เหยียบอีกน้องแข็ง ขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่งอย่าโดนนะน้องเหยียบสวย ไม่ตาย อ๋อส่งไม่ดีส่งไม่ดีละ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 เหยียบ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 น้องเหยียบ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 ปืนใหญ่ไปก่อนครับโอเค เรียบร้อยไปจบบ้านมาเลยครับ อ๋อนึกว่าจะแพ้แล้วละ จบแล้ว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 ไปเคลียร์บ้านไปเคลียร์บ้านไปเคลียร์บ้าน โอเคครับ ได้อยู่ ได้อยู่ได้เหนื่อยอยู่รอบนี้ได้เหนื่อยอยู่ครับ โอเค ไปจบบ้านมันไปจบบ้านมันไปจบบ้านมัน เลือดตั้ง900,000เนี่ยเกือบจะแตกอยู่แล้วอ่ะโอ้โหแต่มัน ไปซวยตรงที่มันตายแล้วมันเกิดมาแล้วมันก็ตีพวก Uber ผมได้นั่นแหละ อ่ะจบละเคลียร์อะไรเคลียร์อะไรเคลียร์อะไร รีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์ครับ โอ้โหมันเลยจะแตกเดี๋ยวเฮ้ยช้าไป โอเคครับเรียบร้อยครับเอามาเลย2ตัวแรตัวแรก็บ้าแล้ว2ตัวแมวครับผม อ่ะไปต่อครับด่านต่อไปครับ โอเคครับผมมาด่านที่2ครับหวังว่าจะเป็นตัวไร้คุณสมบัติเหมือนเดิมนะ เนี่ยมันเปิดมาด้วยเจ้าแซมบ้าก็สบายใจขึ้นเยอะครับน่าจะเป็นการรวมของทุกตัวปะ มั้งน่าจะรวมทุกตัวแหละเดี๋ยวรอปล่อยน้องตองยอนตองยอนต้องอะไรสักอย่างนะตองยอนครับ นะ ไหวอยู่ไปขวางให้หน่อยเหรอ ขวางให้หน่อยขวางให้หน่อยขวางให้หน่อยขวางให้ตองยอนเกิดหน่อยเหรอ โอเคครับแล้วตองยอน ฟาดมันดีมากน้องโอเคครับไปลด damage มันต่อครับผม ฟาดมัน เฮ้ย ผมเอาเจ้าส่งของมาทำไมวะเนี่ย <laughs> บ้าเอ้ย เออ นั่นแหละ สู้สู้ต้องยอนนั่นแหละดีมากครับน้อง ค่อยๆปาดไป เอาตัวลอยมาละ เอาไงดี เอาไงดี มันมีตัวลอยมาด้วยอะต้องยอนฟาด นั่นแหละดีมาก โอเคฮิบิสึครับผม มาผลักเจ้าตัวลอยไปหน่อย มันน่ารำคาญครับ มันเข้ามาใกล้ขึ้นละอ๋อดีมากฮิบิสึน้อง ดีมาก ปั๊บ ดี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 ค่อยๆทำ damage ไปครับ ค่อยๆทำ damage ไปครับ นั่นแหละดีมากครับ ไม่ต้องเยอะครับ ค่อยๆทำไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดครับ รู้สึกมันเดินเข้ามาใกล้ขึ้นเยอะเลยแฮะ แปลกๆละ เออ นั่นแหละ โดนเข้าไป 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 ปาดมันน้อง สวยครับผม หาตังค์หาตังค์หาตังค์ ปาดอีกทีน้อง ดีมาก ดีมาก แคลรี่ครับผม ไปแคลรี่ ไปเลย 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 เป่าตังค์ก่อนครับ โอเค ประมาณนี้ ตองยอน สวยครับน้อง เจ้าไม่กี่ครับ โอ้ย ตองยอนได้ buff damage มาละ เจ้ามังกรครับผม อย่าเพิ่งตายนะน้อง ปาดไป ดีมาก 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 เออ เผาไปแคลรี่ โอเค น่าจะเล่นง่ายขึ้นครับ ไปครับพี่วิสือไปเพิ่มครับผม ได้อยู่ ไอตัวลอยบ้านนี่ตัวปัญหาครับ ไป เจ้าสว่านไปเพิ่มครับ โอเค เหมือนจะได้ตองยอนเพิ่มอีกหนึ่งครับ แต่ตอนยอนตัวนี้ผมติด damage แล้วเนาะ ชิวๆครับ หมายความว่าไงอ่ะ แปลว่าเลือดน้อย เลือดน้อยใกล้ตายเลยใช่ปะ กระเด็นอีกทีจะตายไหมเนี่ยตองยอนในผมเนี่ย โอเคครับ ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวครับ ดันไป ดันไป ใกล้ถึงบ้านละ หวังว่าคงไม่มีตัวอะไรบึ้มมาเนาะ โอเค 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 ลุมกระทืบมันครับ ไม่ตายสักทีแฮะ อึดเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับ มังกรถึงบ้านมาละ เผาไป ดีมาก ไม่น่าจะมีตัวอะไรบึ้มมาแล้วใช่ปะ โอเคครับ น่าจะเคลียร์ละ ง่ายกว่าด่านนู้นเยอะเลยครับ เยอะแบบเยอะสุดๆครับผม อ่ะ เรียบร้อยครับ แล้วก็ได้ตั๋วแรมา1ใบครับ ตอนนี้มี10ใบแล้วเนาะ ดองไปเรื่อยๆครับ จนกว่าตู้อะไรนะ Epic Face มันจะมาครับผม อ่ะ แล้วก็30กระป๋องแมวครับ โอเคครับผม คลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ โอเคครับผม ก่อนที่มันจะหมดอีเวนต์คริสต์มาสครับ หมายถึงตู้อะนะ อีก1วันเนี่ย อ่ะ ผมมาเปิดหน่อยละกันนะครับ ตอนนี้มีโอกาสได้ Uber 100% ด้วยเนาะ โอเคครับ ขอสักหน่อยละกันนะ 2ตัวก็ยังดีครับ อ่ะ ขอ2ตัวครับผม โอเคครับ 1,500 ครับ ไปเลยละกันนะไป มา เนี่ยก็ได้อยู่แล้วครับ 1ตัว 100% ครับ แต่ขออีกตัวได้ไหมอ่ะ ขอหน่อย โอเค โอเค ซ้ำ คงไม่ให้มาตัวสุดท้ายเนาะ เฮ้ย ตัวใหม่ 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 ตัวนี้ผมยังไม่มี เจ้ากิ้งก่าที่ถูกล้างสมองปะ ไม่ใช่ดีกว่า อ้าว ก็ถูกนี่หว่า กิ้งก่าที่ถูกล้างสมอง อ้าว อะไรของผมวะ ไปต่อครับผม โอเค น่าจะมาตัวสุดท้ายอีกละ โอ้โห เอ้ ย <laughs> กิ้งก่า2ตัวเลยเหรอเฮ้ย โอเค น้องคู่แฝดเหรอ ใช่ปะน้องคู่แฝดละ เทพหิมะ Twin Star อ่ะก็ถือว่าเป็นตัวใหม่เนาะโอเคครับน่าจะหมดแล้วโอเคครบ11บาทพอดีครับผม อ่ะเดี๋ยวผมไปอัพมันหลังไมค์แล้วกันนะครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ